ต้นไม้อารามจับตา ภูผาตระงานเรียงรายท้องฟ้าสดใส เฝ้ารอคอย อุ่นไอ
ลำไย ส้ม แอปเปิ้ล ลำไย ลำไย อ่ะคราวนี้ชื่อพูดชื่อตัวเองแล้วใช่ไหมคราวนี้พอหนูพูดกลุ่มไหนก็แล้วแต่ ให้คุณพ่อคุณแม่พูดชื่อกลุ่มตัวเองสองครั้งและโยนหากลุ่มนั้น สมมติว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้กลุ่มไหนตอบให้กลุ่มนั้นตอบกลับมาเข้าใจไหมคะ เตรียมตัว แอปเปิ้ล ได้ไหมคะ ภาษาบ้านๆก่อนเรียกว่าอะไร เรือนไง
เมืองไทยร่มเย็นอย่างนี้ ชีวีไม่ต้องวุ่นวาย มีสมุนไพร ตั้งมากมาย น้ำใจและมิตรไมตรี แต่ทำไม ใจของคนถึงไม่รักดี ไปกินตามเกาหลีตามไต้หวัน อเมริกา น้ำตาล่วงหล่น จิตใจคนทำไมเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ โน่นนั่นก็ดีขอแค่มีตัวอังกฤษติดไว้ ขอเพียงเรื่องหนึ่ง อยากให้คนหันกลับมาใช้ของไทย อย่างสมุนไพร ที่ฝรั่งใช้ยังคงต้องยอม สมุนไพร สมุนไพร
แล้วผมกับคุณกิ๊กก็สนิทกันนะว่า เขาเป็นแฟนเพื่อนผม <laughs> นี่ก็ต้องฝากด้วยนะครับ ก็คุณกิ๊กนะครับเจอในตลาดทักทายกันได้นะครับ คุยกันเป็นเองกับทุกคนนะครับ มีงานมีการก็อยู่ในคุณกิ๊ก
วันนี้เรียนเรื่องอะไรคะ วันนี้เรียนเรื่องสมุนไพรไทยสมุนวันนี้วิทยากรจากวิทยาการอาชีพหนองแคเขาจะมาสอนทำลูกประคบมีอะไรบ้างในลูกประคบนะที่จะต้องใส่ไปวิธีที่จะมัดใส่ผ้าแล้วเอาไปทำอะไรเอาไปนึ่งหรืออะไรบอกเลยว่ามึงซื้อนึ่งเล็กๆไฟฟ้าบ้านใครมีบ้าง
อย่างสมุนไพร ที่ฝรั่งใช้ ยังคงต้องยอม สมุนไพร สมุนไพร
น้ำมันงานะคะใช้น้ำมันงาเป็นน้ำมันที่ ใช้สำหรับการสกัดสมุนไพรโดยเฉพาะไม่ใช่น้ำมันงาที่ใช้ในครัวเรือนที่ใส่สะอาดที่ใช้ขายนะคะเป็นน้ำมันงาที่ใช้สกัดสมุนไพรโดยเฉพาะ
ขอเพียงเรื่องหนึ่ง อยากให้คนหันกลับมาใช้ของไทย อย่างสมุนไพร ที่ฝรั่งใช้ ยังคงต้องยอม สมุนไพร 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 น้ำตาล่วงหล่น จิตใจคนทำไมเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ โน่นนั่นก็ดีขอแค่มีตัวอังกฤษติดไว้ ขอเพียงเรื่องหนึ่ง อยากให้คนหันกลับมาใช้ของไทย อย่างสมุนไพร ที่ฝรั่งใช้ ยังคงต้องยอม วันนี้ยังทันเวลา รักษาไว้ยิ่งสิ่งใด อย่ามาให้ใคร แย่งเอา สมุนไพรไปจากสยาม ดูแลป่าดูแลไม้ให้มันงดงาม ช่ำเย็นดังสายน้ำคอยหล่อเลี้ยงไปชั่วนิรันดร์ ต้นไม้อารามจับตา ผู้พาตระงานเรียงรายท้องฟ้าสดใส เฝ้ารอคอย อุ่นไอ ของแดดยามเช้า ก่อกำเนิดพืชสมุนไพรขึ้นในบ้านเรา ทะเลภูเขาแผ่นดินของเรา อุดมสมบูรณ์ เมืองไทยร่มเย็นอย่างนี้ ชีวิตไม่ต้องวุ่นวาย มีสมุนไพร ตั้งมากมาย น้ำใจและมิตรไมตรี แต่ทำไม ใจของคนถึงไม่รักดี ไปกินตามเกาหลีตามไต้หวัน อเมริกา น้ำตาล่วงหล่น จิตใจคนทำไมเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ โน่นนั่นก็ดีขอแค่มีตัวอังกฤษติดไว้ ขอเพียงเรื่องหนึ่ง อยากให้คนหันกลับมาใช้ของไทย อย่างสมุนไพร ที่ฝรั่งใช้ยังคงต้องยอม